สวัสดีครับ ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้รีวิว สามสิบหก แรงครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม คันนี้เครื่องเดิมๆครับ จดทะเบียนปี ห้าห้า ครับผม รถเครื่องเดิมรถไม่เคยตัดท่อนครับผม เกียร์ไม่เคยเปิดครับ เครื่องเดิมๆ ด้านหน้าตราช้างผันหลังเป็นผันห้าใบยี่สิบสองยีโปครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม เครื่องไม่เกกไม่ไอครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ เครื่องเจ๋วๆเลยครับผม ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม